สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้จะมาเป็น unbox นะ เป็นรีวิว SD ใหม่ครับ ของยูกิอิงเอเชียครับ อันนี้เป็น salamangreat นะ เป็น SD ชุดแรกของอิงเอเชียเลย ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะ อย่างที่ตามสมัยนิยมนะ ตอนนี้เขากำลังแบบดันๆกันอยู่นะ ก็ของข้างในทั้งหมดจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ แล้วก็มีเป็นแพ็คพิเศษด้วย เป็น power up pack นะ ก็จะข้างในจะมี 5 ใบมั้งสุ่มจาก 12 แบบนะ จะเป็นพวกฟอยล์ทั้งหมดเลยเอาไว้ทำให้ใบนี้สวยๆขึ้น แล้วก็จะมีเป็น 6 ใบครับที่เป็นใบใหม่นะ ก็เดี๋ยวเริ่มแกะ กันเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นแกะบล็อกเดียวนะ แต่ว่าไอซองพิเศษเดี๋ยวจะแกะให้ดูทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับ SD ธรรมดานะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงยังให้ต้องซื้อ 3 กล่องเหมือนเดิมนะ ในขณะที่ของญี่ปุ่นอ่ะเขากำลังจะออกไอ้3บล็อกนั้นอ่ะที่ไม่ให้ของมาแบบเวอร์ๆใช่ปะล่ะ ถ้าเป็นอย่างไรคงจะดีนะ จะได้แบบไม่ต้องซื้อเยอะนะ ก็เดี๋ยวข้างในก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ก็มีเป็นพวก SD นะภาษาอังกฤษนะ ตัวเปิดครับ สุดแข็งแกร่งนะ salamangreat เอาไฟ แล้วก็นี่เป็นซอง ไอ้นี่ power pack 5 ใบนะ แล้วก็นี่คือใคร อันนี้เป็น playmat ป่ะสมัยก่อน ไอ้จริงๆไอ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดมาทำเป็นแบบ playmat ยางจริงๆมาจะสวยนะ เพราะว่ามัน ลายมันค่อนข้างเท่เลยแหละ จริงๆ มีเป็น Raging Phoenix ด้วยตัวใหม่ ก็อันนี้ช่างมันครับ ไม่ได้ใช้นะ ก็เอาไปก่อน ส่วนอันนี้ก็เอาไว้แกะทีเดียวพร้อมกับ3ซองนะ ก็เดี๋ยว มาดูครับว่า ใน deck เนี่ยเขาให้อะไรบ้าง SD สมัยใหม่มันดีอย่างนะ เพราะว่ามันจะให้พวก extra deck อะไรประมาณหนึ่งด้วย ก็ดูทีละใบนะ ใบแรกครับเป็น salamangreat ออฟไฟนะ เป็นตัวเริ่มครับ มันจะให้มาอย่างละใบนะ เพราะว่ามันจะให้เราซื้อ3กล่องนั่นแหละ ใบ2ครับเป็นแรคคูนนะ ใบนี้ไม่เคยเห็นคนใช้นะ ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ โมนี่ก็นานๆมาทีนะ เมียนี่ก็เมื่อก่อนเขาเล่นกันมั้ง เดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมีใครเล่นละอ่ะฟ็อกซี่ครับ เป็นฟอยล์ด้วยนะ เหมือนพวกชุดนี้มันจะดีครับ พวกภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะให้ฟอยล์เยอะ ทำให้พวก deck อ่ะจะหรูมากขึ้นนะ ก็อันนี้เป็นกาเซลนะ กาเซลก็ฟอยล์ครับที่เด็ด สปินนี่ครับ ตัวเล่นฟอยล์หมดเลยนะ มีไอ้นี่ค่ะ ฟอยล์หมดเลย3ตัว ส่วนพวกที่ไม่ฟอยล์ก็ช่างมัน อันนี้คือใคร เป็นเน็ก ตัวนี้ไม่เคยเห็นคนเล่นนะ อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็เป็นโคโยตี้ อันนี้นี่วีเซลครับ แต่วีเซลนี่ไม่ได้เป็นฟอยล์เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวเล่นมั้ง ใส่ไปเดียว แล้วก็ฟอร์โก้ครับ ฟอร์โก้ก็เป็น combo มั้ง อันนี้แจ็คจักกัวนะ เป็นแบบฟอยล์เนี่ย เห็นไหมฟิฟฟับฟิฟฟับฟิฟฟับ น่าจะเป็นฟอยล์แบบนี้ใบเดียวใน deck เลยมั้ง อันนี้เก็บก่อน เริ่มเยอะละ ชิบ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  พักไว้ก่อน ถัดมาครับเป็น ตัวนี้ใครก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ ไอ้นี่ก็เป็นนก อะไร นกยูงใช่ไหม ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ แพโร่ โอมีตัวแปลกๆนะ เหมือนของใหม่มันจะเยอะแหละ ไอ้นี่เหมือน อ่ะ มีของแปลกมาละ รูปปั้นไฟนะ ก็เป็นรูปปั้นสีแรกของพวกการ์ดอังกฤษมา เพราะว่าอันอื่นน่าจะยังไม่ออกมานะ แล้วนี่ก็เป็นพวกตัวของ ไซเบิร์ดใช่ไหมเพราะมีนี้ด้วยไอ้พวกนี้เป็นไซเบิร์ดแหละก็เลยให้ตัว search มานะ เป็น Lady Debug ครับ ถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special สามารถ search ไซเบิร์ดเลเวล3ไปต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้นอกจากตัวเองนะ ก็ไว้ search พวกตัวเลือกพวกนี้แหละมั้ง แล้วก็ดีเฟนบัฟฟาโลนะ อันนี้ใบที่เด็ดเลย อุราครับ SD สมัยใหม่มันจะชอบให้พวก hand trap สามอันมานะทำให้มันค่อนข้างคุ้มนิดนึง เพราะว่าอันนี้มันจะออกมาปริ้นแรกก็เป็นใน Rarity ใช่ไหมตอนนี้เขาน่าจะขายกันสักใบละ300 350อะแต่ว่านี่มีแถมมาให้เลยนะใบหนึ่งค่อนข้างดีเลย อาที monster ก็หมดแล้วครับ ก็ เดี๋ยวไปดูพวกเวทกับดักต่อนะเขาให้แล้วบ้าง เวทครับก็นี่เป็นฟิลนะฟิลก็สั่งเซนเซได้นะ ให้เป็น ultra มาเลย แจบหรูๆ อันนี้เป็นชุบใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด น่าจะชุบหรือมั้ง อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ เป็น Fusion of Fire นะ พวก salamangreat ไม่ค่อยเห็นคนเล่นฟิวชั่นนะ อันนี้ใบเก่ง Circle ครับเป็นฟอยล์นะ อันนี้ก็พวกใบแปลกๆนะ ไม่น่ามีคนเล่นหรอกพวกเนี้ย ก็มันก็ใส่มาให้ครบๆนะ ใส่มาอย่างละใบอะหน้าไม่ซ้ำนะ ใส่พวกใบงี่เง่ามาเยอะเลยอะ พวกใบแปลกๆที่แบบไม่เคยเห็นคนเล่นอะแล้วก็ไม่คิดว่า จะมีคนเอามาเล่นด้วยนะนี่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็นี่ครับ มาคู่กันกับอุระระเมื่อตะกี้นะ อันนี้เป็นปริ้นแรกของอิงเอเชียมั้งถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนจะยังไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนนะ ออกที่ที่แรก ออกที่แรกทั้งทีก็ออกเป็น normal นะ น่าสงสารเหลือเกิน แต่ก็ใบที่เด็ดแหละ แล้วก็เป็นไซเนตไมนิ่งนะ เล็กไซเบิร์ด แล้วก็เวก็หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูกับดักต่อ กับดักกับไมต้าน่าจะมาพร้อมกันเลย เพราะว่ามันมีไม่กี่ใบเนาะ ถัดมาครับใบแรกเป็นกิฟต์ใบนี้ไม่ค่อยคนเล่นนะ อันนี้นี่เลด ใบยิง คนเล่นเยอะนะ แล้วก็ใบ negate อันนี้คนก็เล่นหนักๆเลย เล่นแค่สองใบนี้มั้งส่วนใหญ่ แล้วก็นี่เป็นรีไวนี่ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ ถัดมาก็เป็นอย่างที่บอกครับ มันจะให้พวกเอ็กต้ามาเลยนะค่อนข้างครบเลย อันนี้ก็เป็นคิเมล่านะไวโอเลตคิเมล่า กิฟฟอนด้วย ตัวนี้ก็เอฟเฟกต์มันประหลาดๆนะ ไม่รู้ให้มาทำอะไรเลย อันนี้ มานะ มาตัว search ของตัวเก่ง แล้วก็ฮีทลีโอนี่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ซาไลวูฟนะ ตัวทีเด็ดเลยเล่นบ่อย แล้วก็มีเจ้าแมวด้วย เจ้าแมวนี่ก็ได้ใช้นะ แล้วก็สองใบครับที่เด็ดเลยเป็น เลจิงฟินิกกับไฟโลฟินิกนะ อันนี้เป็น ultra ทั้งสองใบนะ แต่ว่าเหมือนในไอ Power Pack อะถ้าเกิดได้2ใบนี้จะเป็น secret นะ ก็ main deck กับ extra ที่เขาให้มาก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนใน Power Pack อะมันจะมีการ์ด12 ใบใช่ไหม6ใบเป็นแบบเก่าครับ และอีก6ใบเป็นแบบใหม่นะ แบบเก่าก็จะมีไอ้พวกนี้แหละ1 2ใช่ไหม3 4 แล้วก็นี่มั้ง5 6 6ใบนี้ เป็นของเก่านะ และของใหม่ก็จะมี6ใบเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดู Power Pack กันดีกว่า เดี๋ยวก่อนไปดูคอแพ็คต้องแกะพวกนี้ด้วยเพราะมันอยู่ในซองอันนั้นเนาะ ก็การ์ดอิงมันก็แรกๆมันก็ยังแพงอยู่มั้งช่วงนี้ก็จะยังแพงอยู่เพราะว่ามันเหมือนฟอยล์มันเยอะกว่าการ์ดปกติแหละมันก็เลยแบบ ค่อนข้างแพงนิดนึงนะ ถ้าใครจะมาเล่นก็เก่งๆไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันแต่ว่า ซื้อเป็นพวก SD เนี่ยน่าจะถูกแล้วน่าจะพอประหยัดที่สุดแล้ว ถ้าซื้อเป็นเซตๆมันน่าจะอยู่มันพันกลางๆมั้งเซตหนึ่งอะ แต่มันก็ยังพอได้มาถ้าเทียบกับการ์ดอื่นนะมันก็ยังพอจะถูกอยู่บ้างแหละ ก็เดี๋ยวแกะครบแล้ว ซองที่3ซองเลย ก็หวังว่ามันจะมีอะไรเก่งๆอ่ะมันมีพวกไคเซอร์โคโลเซียมมั้งแล้วก็มีไคจูไฟนะที่แบบดูเข้าท่ากับเพื่อนนะ ถ้าได้พวกตัวซ้ำๆมาถ้าได้พวกตัว synchro น่าจะเจ๊งเลยนะเงาๆอ่ะนี่3ซอง ก็เดี๋ยว ตัดเลย ตัดระวังไม่ให้โดนการ์ดนะ ตัดชีพ ฉีกเอาหน่าง่ายกว่ามั้งเนี่ย มาแล้วไปได้ครับ สวยงามครับเป็น Raging Phoenix นะ Secret ไอ้ตัวได้ใช้นะได้ใช้หลาย deck ด้วย ใบที่ถัดมาก็เป็นตัวนี้กากนะไอ้นี่ไม่ควรจะได้เลยเล่นไม่ได้นะ ถัดมาครับ Sunlight Wolf ไอ้ยังฟอยล์เดียวกันไหม อันนี้อันต้า Sunlight Wolf ไหนวะอ๋อ Sunlight Wolf นี่เป็นเคลือบเนาะถ้าได้นี่มาก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะนี่เป็นแบบเป็นตัวเล่นนะเป็นแบบฟอยล์ ถัดมาครับเป็น เวทนะ อันนี้มีนี่ด้วยพัดใหม่นะอันนี้ก็เป็นปิ้นแรกมาไม่มีที่อื่น แล้วก็ใบสุดท้ายไอเป็นอามิลาดนะไอ้นี่ไม่มีให้มาใน deck นะแปลกมากๆซึ่งก็เป็นตัวใช้ในหลาย deck แหละไอ้สองแรกนะสองแรกก็ถือว่า ดูดีใช้ได้ เรียงก่อนเรียงให้สวยๆก่อน นี่สองแรกเนาะ มันมีไคเซอร์โคโลเซียมด้วยแต่ว่าไคจูก็น่าจะเอาเหมือนกันนะไคจูก็น่าจะเป็นทีเด็ด เพราะมันไม่มีไคจูใบอื่นนะเวลาเล่นแล้วเจอพวกหมาแมวช่วงลำบาก ปั๊บ Raging Phoenix ด้วยถ้าได้2ใบถือว่าดีนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเล่นใช่ไหมส่วนไฟโลฟินิกซ์ดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง โทซิงโคหรือมันจะ fix 3ใบแรกนะ โหชัดเลยแปลว่า3ใบแรกเหมือนกันเนี่ยเหรอ โหเหมือนทั้งซองเลยเหรอ โห เหลือจะเชื่อ ไม่จะพูดอะไรดีเลยมาเกลือต่อในการ์ดจริงอีกเหรอ ซองที่3ไหนไคจูอ่ะ โหถ้าเหมือนกัน3ซองนี่ฮาเต็มเลยนะ ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนละ นี่ตัวฟิวชั่นนะตัวฟิวชั่นก็ไม่ได้ใช้เลยมั้ง ซาเลบูฟ3ตัวนะเยอะไปเปล่า อามิลาดไอ้นี่ไม่ได้ใช้เวทไหม เอามีนี้ด้วย Nightmare Phoenix นะ Nightmare Phoenix ก็ไปถือเป็นทีเด็ดเลย แล้วก็สวยการ์ด6ใบที่บอกครับว่ามันไอ้นี่นะมันจะมีเป็นอามิลาใช่ไหมมีพัดใหม่แล้วก็เป็น Nightmare Phoenix แล้วก็มีไคเซอร์โคโลเซียมครับแล้วก็อะไรนะ ไคเซอร์โคโลเซียมมีเลสรีบูทด้วย แล้วก็ไคจูไฟนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ unbox ของ SD Salamangreat นะ ก็ถ้าใครสนใจครับก็ไปหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะ หรือว่าใน Shopee น่าจะมีนะ ราคาน่าจะประมาณ 600 ถึง 650 อะไรเงี้ย ถ้าเกิดซื้อครบ 3 น่าจะถูกลงอีกนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ unbox Salamangreat นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ